หมอเตะ
มอใดล่ะ
มหนึ่ง
มหนึ่งเป็นสาวแล้วโอ้
ส่งมาออดิชั่น
บ่อยากมาออลชั่นบ่
ออดิชั่นนะเนาะ
คือสิบ่
อ๋อเสียงดีๆให้มาออดิชั่นโด
สวัสดีครับ
ขอถ่ายน้ำเด้อครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ถ่ายน้ำเด้อครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ยถ่ายน้ำแน่แม่ถ่ายให้แน่นะกดให้แน่
สาวมาจากคุณหารนี่
คุณ
คอยแห่งมาแต่ชุมพรสุราษฎร์
ป้า
มากับปลา
หน้าตาสิมันแต่สุราษฎร์
มาใกล้ตัวนี้
มาไกลอยู่
อัน
ลำเพิ่นก็จะบ่มาขึ้นห้านน้ำบ่มื้อนี้ลำเพิ่น
ลำเพิ่น
ลำเพลินก็มาขึ้น
อ้าวลูกสาวเด้ลูกสาวบอดเพิ่นเด้
กำลังขึ้นเด้
อ้าว
ลูกสาวกับลูกชายหมูแดงมันก็มาหาเราใส่ไป
บอดโจบอดโจเมื่อวานแต่งกระเทยคือแห้ง
โ
โอ้โปรโมทเพลงขนาดเลยนะ
เมื่อคืนบ่ได้ไปเมื่อคืนอยู่ไกลแห้ง
Thank you
Thank you Thank you
ใส่เป็นนายหลอดโอ้ยแม่คือหอมแต่ใส่หยัง
โอ้ยเจ้าคือฮ้อนแท้
เพลงเพลงกระเทย
เจ้าคิงฮ้อนฮ้อน
เพลงกระเทยรุ่นพี่เนาะ
เออจังสี่ได้ไหมโอ้ย
กระเทยรุ่นพี่ได้เนาะ
คุณแม่
เพลง
ค่ะสวัสดี
มืออื่นปล่อยปล่อยมืออื่นได้เนาะ
ค่ะ โอ้ยก็เห็นตัวจริงอ่ะเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮ้อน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 แห้งฮ้อนแห้งฮ้อนอีหลีเนาะ
ค่ะว่าแม่จะมาจะบอกคุณแม่
หือ
ผลนี่แม่แม่จะมาจะบอก
โอ้ยบ่ตกดอกตกกับไปทางอื่นพุ่นอย่ามาตกมาสิเละ
สามมองกล้องค่ะอ่ะหนึ่งสอง
มืออื่นเท่าไรเก้าเก้าโมงเช้าบอกเพลงเพิ่น
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ามาให้ทายแน่
อ๋อให้ทายน้ำเนี่ยอีกพะนะ
สองคน
ทายสองคนค่ะ
เอาปูเหรอบอก
เพิ่นก็บอกว่าคันได้ไปบ้านเฮาอย่าลืมทายหมู่พ่อดอกแม่ดอกอยู่ชุมพรให้ทายเพิ่นมาให้แน่น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเพิ่นว่า
อืม
ก็เลย
จักหน่อยคำพุ่นล่ะเขาจังสิ
โอ้
ซ้ำนี่มันฮ้อนเขาบ่ฟ้าวมาดอก
จ้ะแม่ นอยู่ดอก
บัดนี้คันมาแล้วก็ผู้นั้นก็มาถ่ายรูปผู้นี้ก็มาถ่ายรูปมันบ่ได้พักผ่อน
โอ้
เขาบ่ได้พักผ่อนต้องพักผ่อนเต็มที่เลยยามมาแลงจังมาฮอด
โอ้จ้าจ้า
เจ้าก็ไปหาแล้วโลดโอ้ยอย่าเล่าความขืน
จักสิว่าจ้ะ
ไม่ยัง
จ้าสวัสดีค่ะ
อย่าเล่าความขืนพะนะ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ถ่ายรูป
ค่ะขอบคุณค่ะพอเราบ่ได้ใส่แมสคือแต่มันฮ้อนบ่ใส่ดอกเนาะ
โอ้ผมติดแล้วมันใกล้ๆใน
ข่อยใส่บ่ติดได้ข่อยฮ้อนเอาคือถ่ายใกล้แท้
อุ้งอิงมาแล้วบ่แม่
บ่ค่ะ
งามแล้วงามแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นเขาไปจับปลาอยู่ เห็นไอ้เอ็ดมินไอ้
ยิงมาทันมาบ่
จับปลา
ยังเลย
ได้หลายอยู่
ยังไม่ได้มา ฮ้อนฮ้อน เอาพี่น้อง
จ้า
ช่วงนี้หน้าเวทีก็คนบ่ทันได้มาหลายปานใด คุณนายแม่ก็มาทักทาย เอฟ ซี หน้าเวที
จ้า
ที่หลายโพด
อ่าเอฟ ซี กำลังมา ตอนนี้มาปูเสื่อปูสาดด้านหน้าเวทีแล้วนะคะ
ผู้ชาย
มันร้อน นั่นเห็นบ่กำลังเย็นสวยๆมา
จ้าจ้า
พู้นให้ไปตกแล้วไปตกทางพู้นล่ะ
โอ้ยให้ไปเด้อแม่เด้ออย่ามา
เออไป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 
ไป
อย่าบัดนี้มันก็ตกทางอื่นแล้วมันก็สิร้อน มันก็สิเย็นทางเราเดะบัดนี้
จ้า
เย็นเซื่อยเซื่อย มันก็อ้าวคักเนาะ
ค่ะ
อ้าวแรงอ้าวแรงพี่น้องเอ๊ย
โอ้ยจะเป็นเอา
เอฟ ซี มาเดี๋ยวนี้ก็
จ้า
บ่ทันได้หลายดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันร้อนมันแดดหัวแต่บด
เริ่มมาแล้ว
แดดหัวแต่เบิดเดี๋ยวนี้แหม แดดร่มลมตก เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามมาเต็มหน้าเวทีคือเก่าหั้นล่ะยามเล่น
จ้า
บ้านใดก็คือเก่า หลายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
<chuckles>
ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
บ้านใดก็อัญญะ
บ้านใดก็อาญะคือเก่า
อัญญะ
อาญะคือเก่ามันร้อน
จ้า ถ่ายให้ลูกเบิ่งก่อน
อันร้อนหลายก็กินข้าวก็บ่แซ่บ
ครับ
กินแต่น้ำ
หนูคือกันแม่
กินแต่น้ำสมารถกินแต่น้ำแหละ
แม่นแม่น
ผมลองเชื่อก็บ่กินข้าวกินน้ำหลาย
อืม กินข้าวก็กินบ่แซ่บก็จั่งว่า
เออต้องทาแล้วก็ไปถึงเวลาขายบัตรเราก็จะซื้อบัตร
อันนี้บ้านหยังเกาะนี่บ้านหยังเกาะนี่
อันนี้บ้านบ้านเสียวบ่
มัน มัน
บ้านเออ บ้านเสียว
บ้านเสียว
บ้านเสียว บ้านเสียว เอาให้พี่น้องม่วนๆเด้อมื้อแลง
จ้า
ผู้ใดก็มาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
ครับไอ้มาเบิ่งอิงเลยตอนนี้กระแสมาแห้ง
อุ๋งอิ๋ง อันบ่คิดว่าบ่บ่ฝันได้คุณคุณนายแม่ว่าสิได้มาพ้อตัวจริงจั่งซี้เห็นแต่ใน
แห้งกระดาษ
ค่ะ
โทรศัพท์
ค่ะ
เห็นแต่ในโทรศัพท์แหล้วบ่ได้เห็น
<chuckles> จ้าบ่คิดบ่ฝันเด้คุณนายแม่ว่าสิได้มาพ้อตัวจริงจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
จั่งว่าดีใจถ่ายให้ลูกๆเบิ่ง <chuckles>
ค่ะ ค่ะ นั่น
โอ้ยไปไกลๆเด้อค่ะ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อปู่เอ๊ย
เด้อไปเด้อ
ปาดปัดปายไปเด้อปู่ อย่ามาใกล้ลูกหลานลูกหลานร้อน
ที่อื่นไปที่อื่น
เอา เอาแต่เย็นเย็นเซื่อยๆมา แต่ว่าอย่ามันลมแรงเดะ ลมแรงบ่ได้เดะลูกหลานย้าน เอาที่ว่าเย็นเซื่อยๆหน่อยๆ แล้วก็ตกทางอื่นจั่งซี้เนาะ
ครับก็คือ
ลูกหลานสิได้เบิ่งหมอร้องหมอลำ
แค่เย็นๆ ให้ลูกหลานได้เบิ่งแหน่
สบายสบายเนาะ
บ่เคยได้เบิ่งเบิ่งโอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เออ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
อายุสิเข้าห้าสิบเลยสี่สิบเก้า
อืม ดูแต่ใน อ่า
ดูแต่ใน YouTube นี่แหละ
ยูทูบนี่แหละเนาะ
ครับ
เออ เอา โอเค โอเค โอเคค่ะ
ครั้งแรกเลย
หน้าเวทีกำลังขึ้นป้าย ป้ายไฟพี่น้อง ก็ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ หน้าเวทีก็ได้ มันร้อนพี่น้อง
โอ้เมื่อวานคือสิม่วนแฮงเนาะไอ้เขาไอ้ถ่าย เอ็ม วี หน้าฮ้านน่ะนะกระเทยหน้าฮ้านน่ะโอ้เบิ่งคลิปเนี่ยม่วนเด้
เออ อันนั้นมันเป็นคอนเทนต์
ครับคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ในในในคลิปน่ะว้า
คอนเทนต์ ค่ะ
แต่งเบิดเลยบอสโจเสี่ยนนท์ไอ้ไอ้อย่างว่าหลายคนอยู่ <laughs> พากันแต่ง <laughs> เบิ่งม่วนแฮงว่า
ใครเป็นคนติดตามคลิปก็ดูความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ เบิ่งตลอดเลยคลิปใดออกมานี่พากันเบิ่งอยู่หั่นแหละ
ค่ะ แล้วก็ฝากช่องให้ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนำแหน่เด้อ
ครับครับ
ติดตามให้ด้วยเนี่ยเวลา
ครับ ครับ
ฝากนำ
ผมก็ว่าสิเฮ็ดช่องคือกันแหละเนี่ยว่าสิ
เออ
ผมช่องจำนาน Channel
อ๋อ
เออ
เอาพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดโดนเลยแต่แต่ยังบ่ทันผ่านกฎอิหยังดอกระวังบอสโจเซอร์ไพรส์แสน sub เด้อ
เออผู้อื่นก็สะไพไปแล้วว่าติ
เออ
เหลือจากเหลือแต่คุณแม่สุภาพยังไม่ได้
เซอร์ไพรส์ไป สี่คน สี่คนเลย
เหลือคุณแม่สุภาพยังไม่ยังไม่ได้สะไพ
ไปละน้อยไปได้แสน sub แสน sub ฮะอืมเขาจะนั่งแถวนี้เขาจะนั่งคนยืนก็ประมาณนั้นแถวนั้น
ใช่ใช่หน้าเวทีก็คนเขาเต้น
แถวนี้เขาจะนั่งเนี่ยนั่ง
คนนี้เขาก็เต้นเขาก็นั่งไปหมดนั่นแหละ เอาเอาพี่น้องกำลังมาหลายๆกำลังหน้าเวทีกำลังจะเสร็จเรียบร้อย ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้ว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 ฮ้อนมาเนาะอีแม่เอ้ยฮ้อนบ่จ้าฮ้อนบ่ค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยาสุภาพแม่นบ่คะเนี่ย
จ้าแม่นค่ะ
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้า
อันอันเป็นเป็น เอฟ ซี อยู่อยู่น้ำยาอยู่ค่ะ
บ่ เอฟ ซี มาจากไสเนาะ
เอฟ ซี มาจากอันมาจากนนคูนค่ะ
บ่ไก่ใช่ไหม
อ๋ออยู่อยู่ร้อยต่อกับปั่นเบญจลักษ์นี่แหละครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ยายาสบายดีบ่ค่ะ
สบายดีค่ะ แต่ว่าฮ้อนจักหน่อยย่างออกมาย่างออกมาว่าสิเย็นก็บ่เย็น
มานำหาลูกสาวอีหลาหน่อยค่ะ
อีหลาน้อยบ่ทันมาฮอดค่ะอีหลาน้อยกำลังพักผ่อนแล้วก็สิตตอนนี้กำลังเดินทางมาแล้วล่ะ อาจจะยังไม่ถึงมันร้อนจักหน่อยก็ถึง
สุขสันต์วันเกิดอันย้อนหลังด้วยครับเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันเกิดหมู่บ้านเลยเนาะ
ค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งไปไสมาไสก็ให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อ เดินทางก็ได้ร่ำร่ำรวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ
แม่สุภาพ
จักเบิด
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะค่ะค่ะ
อยู่เป็นหอมพ่อหอมไส้ให้
เออมื้อแรงกะเบิ่งหมอลำให้มีความสุขเด้อ ให้มีความสุขสุขขุสุขคนเด้อค่ะแม่
ครับครับ
คุณพ่อก็ได้เอา
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่นี่
ติดตามอยู่ทุกช่อง
ติดตามอยู่
ติดตามช่อง
ขอบคุณขอบคุณ
ยานำ
คอมเมนต์อยู่คอมเมนต์อยู่ครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าตามตามหลานนั่นยาภาพคนนี้ล่ะ
ค่ะ
หลานอุ๋งอิงคนนี้ล่ะ
ค่ะ เอามื้อแรงเพิ่น
ให้น้ำตาไหลสะสะอยู่นี่คนนำมาหอดนี่
จักหน่อยก็มาจักหน่อยก็
ไปหาเพิ่นอยู่ไปจะอ่านหาเพิ่นอยู่ไสก็
หมอชิด
เออไปหมอชิด
อ๋อ
ไปกอดเพิ่นอยู่หมอชิดล่ะครับ
บ่ เขาก็เป็นเด็กอย่างนั้นล่ะ ที่มุเจ้าเห็นนั่นแหละ อืมย่ามอยู่อันว่าท่านได้ขึ้นเทิงเวทีกับปงลงปังลางไปทวนล่ะ แต่ว่านางเวลานางขึ้นบนเวทีนางก็คนละอย่าง คนละอย่างเลยเด้
ครับ
อืม คือจังมุเจ้าเห็นนั่นล่ะ
ครับเป็นตาหักครับจะดอกให้เพิ่นไปไหว้
ค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาขอบคุณด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ
ครับ